สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันเช่นเคยเป็นประจำทุกเช้านะ9โมงตรงมั่งไม่ตรงมั่งกับเรื่องเล่าเซ้าซี้จะมาเซ้าซี้จู้จี้จุกจิกกับพวกแกนะ ผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่แล้วก็เล่าข่าวในสไตล์เจ๊ดำแบบนี้นะจ๊ะก็อย่าลืมนะ รักกันชอบกันเนี่ยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันไปเยอะก็แล้วกัน แล้วก็ติดตามเจ๊ดำได้ทุกแพลตฟอร์มที่เห็นด้านหน้าตรงนี้นะจ๊ะ เป็นกำลังใจให้ฉันและทีมงานง่ายๆนี่ให้อร่อยทุกคนนะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงริบลิ่วเลยทีเดียว ไปดูผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่กับเมื่อคืนนี้กันเลยก็แล้วกันนะจ๊ะทีแรกจะหาผลบอลที่คู่นี้เขาเสมอกัน 3-3 หาไม่มี จริงๆเลยเชียร์เลยต้องเอาผลจริงๆมารายงานเลยสิ ไปดูกันที่พรีเมียร์ลีกของมาลีนะจ๊ะเมื่อคืนนี้นะเงาะกระป๋องยูไนเต็ดนะก็เฉือนชนะลิ้นจี่หน้าหอซิตี้ไป2-1เฮ้มีที่ไหนเล่าเมื่อคืนนี้จ๊ะโชลิบานะก็แพ้ให้กับบูกูบ้าไป 0-1 ไปดูไทยลีกบ้านเรานะจ๊ะก็เป็นทรูแบงคอกยูไนเต็ดนะเสมอกับเชียงรายยูไนเต็ด1-1 BG ปทุมในบุกชนะนครราชสีมาไปได้1-0นะจ๊ะแล้วก็ปิดท้ายนะการท่าเรือถล่มอุทัยธานี3-1อีนี่มาต่อกันที่ฟุตบอลอินเดียซูเปอร์คัพนะจ๊ะยักษ์หน้าแล้วก็ยักษ์เอวนะจ๊ะเมื่อคืนนะอีสต์เบงกอลคลับนะเสมอกับกัวไป0-0ในเวลาปกตินะโดยจุดโทษกัวเฉือนชนะไปได้6-5นะจ๊ะยักษ์หน้าแล้วก็ยักษ์เอวปิดท้ายที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืน 2 คู่นะจ๊ะไบรตันโฮฟอัลเบียนก็เสมอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดไป1-1 ส่วนคู่ดึกนะจ๊ะลอนดอนดาร์บี้นะฟูลแลมคาบ้านเลยให้กับคริสตัลพาเลซไป1-2 ล่าสุดคริสตัลพาเลซของโอลิเวอร์กลาสเนอร์ขึ้น top four เรียบร้อยบ้าบอคอแตกอันนั้นคือผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่กับเมื่อคืนนะจ๊ะทีนี้ไปต่อกันที่ข่าวคราววงการลูกหนังโลกนะพวกแกนะไปเริ่มกันที่เรื่องราวช็อกโลกเลยนะแฟนๆลิเวอร์พูลก็คาดไม่ถึงว่าเขาจะทำแบบนี้แฟนบอลทั่วโลกก็ตกกระจายว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นได้ยังไงที่รั้วรอบขอบแอนฟิลด์ของบ๊อบบี้พรีลิเวอร์พูลนะจ๊ะนั่นคือบังโมโมซาลายักษ์หน้าแล้วก็ยักษ์เอวนะจ๊ะตัวสำรองอดทนน้อยของลิเวอร์พูลเนี่ยนะโดน drop จากอาร์เนอร์เดอะฮันเนอร์สล็อตเทรนเนอร์ชาวดัชคนเก่งแค่3เกมระเบิดอารมณ์ให้สัมภาษณ์แฉทุกอย่างนะเหมือนเอาเขาเรียกอะไรเหมือนเอาน้ำมันราดไปในกองไฟที่รอบแอนฟิลด์ทำให้ตอนนี้เนี่ยนะสถานการณ์ของลิเวอร์พูลยิ่งย่ำแย่ไปใหญ่ไม่เว้นแค่ฟอร์มการเล่นแต่บรรยากาศในทีมตอนนี้เริ่มจะมีปัญหาชัดเจนขึ้นมาเรื่อยๆนะโดยบังโมเนี่ยบอกว่ารับไม่ได้กับสถานการณ์ตอนนี้นะที่ตัวเขาเองเนี่ยนะตกไปเป็นตัวสำรองไม่พอเนี่ยนะบางคนในสโมสรเนี่ยพยายามจะโยนความผิดมาที่ตัวเขาคนเดียวเลยและสุดท้ายกลายเป็นตัวเขาเนี่ยนะต้องออกมาปกป้องตัวเองซะอย่างนั้นนั่นเองนะจ๊ะโดยบังโมเนี่ยให้สัมภาษณ์หลังจบเกมที่ลิเวอร์พูลเนี่ยนะเสมอกับลีดส์ยูไนเต็ดไป3-3 เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาในชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยเขาบอกแบบนี้ว่านี่นะจ๊ะโมบอกเลยนะโมไม่อยากเชื่อเลยว่าโมนี่นั่งสำรองนะตลอดทั้งเกมเลยนะ3นัดติดแล้วนะโมผิดหวังเหลือเกินนะและโมก็ไม่ยักหน้าไม่ยักเอวด้วยโมยั่วมากเลยโมไม่เข้าใจ ทำไมอีนี่โมต้องนั่งสำรองด้วยตอนนี้นะโมรู้สึกเหมือนบางคนในสโมสรเนี่ยนะโยนความผิดให้กับโมนั่นคือสิ่งที่โมรู้สึกเลยโมไม่เคยคิดเลยว่าโมเป็นตัวปัญหานะโมไม่ได้ยิ่งใหญ่กว่าใครนี่โมบอกตรงๆเลยโมไม่จำเป็นนะอีนี่โมไม่จำเป็นต้องต่อสู้เพื่อตำแหน่งเพราะอะไรเพราะโมควรได้รับมันอยู่แล้วสิ่งต่างๆที่โมทำเพื่อทีมทีมนี้มาตลอดเนี่ยนะทุกคนเห็นอยู่แล้วโดยเฉพาะปีที่แล้วเนี่ยโมก็ทำให้เห็นอยู่แล้วนะยอมรับไม่ได้เลยสถานการณ์แบบนี้เนี่ยนะสโมสรเนี่ยนะสัญญากับโมมาตลอดเลยก่อนที่โมจะเซ็นสัญญาฉบับใหม่เนี่ยนะตั้งแต่ซัมเมอร์แต่การนั่งสำรอง3เกมติดแบบนี้เนี่ยนะพวกเขาไม่ได้รักษาสัญญาเลยนะโมบอกแล้วหลายครั้งเลยว่าโมเนี่ยนะมีความสัมพันธ์ที่ดีมากเลยกับพี่อาร์เนอร์นะแต่ตอนนี้นะความสัมพันธ์เรานี้ไม่มีอีกต่อไปแล้วนายจ๋าก็ไม่รู้ทำไมไม่รู้เหมือนกันเหมือนมีบางคนในลิเวอร์พูลเนี่ยนะในสโมสรเนี่ยไม่ต้องการตัวโมอีกต่อไปเกมหน้าที่แอนฟิลด์เนี่ยนะโมจะบอกลาแฟนๆนะเพราะอะไรโมจะไปแข่งแอฟริกาคัพออฟเนชั่นนะช่วยทีมชาติอียิปต์ของโมนะและโมก็ไม่รู้ด้วยว่าหลังจากที่โมออกไปเนี่ยไปอยู่กับทีมชาติเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นบ้างนะโมก็ไม่รู้ในโลกฟุตบอลเราไม่มีทางรู้อะไรเลยแต่โมยอมรับไม่ได้กับสถานการณ์นี้โมทำสิ่งต่างๆเพื่อสโมสรลิเวอร์พูลมาเยอะมากนะจ๊ะยังไม่พอนะโมซาลาห์ก็พูดแค่เลยคนมันอัดอั้นมันก็พรั่งพรูออกมาเรื่อยๆนักข่าวมันก็แม่ไม่ต้องห่วงสื่อที่อังกฤษเนี่ยจะเป็นประเทศนอร์เวย์จะเป็นอิตาลีจะเป็นฝรั่งเศสที่มารวมตัวกันอยู่ที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยมันชอบถามคำถามจี้ใจดำแล้วโมซาลาห์ก็หลุดออกมาเพิ่มเติมว่าตั้งแต่โมอยู่กับลิเวอร์พูลมานะโมยิงประตูได้มากกว่าใครเลยในยุคนี้ยุคปัจจุบันเนี่ยนะตั้งแต่โมย้ายมาอยู่ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยนะไม่คิดเลยว่าจะมีใครยิงประตูทำแอสซิสต์ได้มากกว่าโมในพรีเมียร์ลีกนะถ้าเกิดโมอยู่ที่อื่นเนี่ยนะทุกคนปกป้องโมอยู่แล้วละผ่านสื่อเลยแต่ตอนนี้กลายเป็นโมต้องมาปกป้องตัวเองนะขออนุญาตโมยกตัวอย่างนิดนึงนะนายจ๋ามาจะดู stupid งี่เง่านะจ๊ะแต่ขอโทษด้วยนะสมัยก่อนเนี่ยนะจำได้ไหมแฮร์รี่เคน The Hurricane เนี่ยของอีเจดำเนี่ยนะไม่ยิงเป็น10นัดเลยสื่อทั้งอังกฤษเลยบอกว่าเดี๋ยวแฮร์รี่เคนยิงได้แน่นอนแต่กลับกันพอเป็นโมไม่ยิงนิดหน่อยเนี่ยนะทุกคนบอกตรงกันเลยว่าโมต้องไปเป็นตัวสำรองเพราะฉะนั้นเนี่ยขอโทษแฮร์รี่ด้วยนะที่โมเอ่ยชื่อนายขึ้นมาเนี่ยนะด้วยความเคารพนะโมรักทุกคนเลยโมรักเออร์ลิงฮาลันด์ด้วยรักแฮร์รี่เคนด้วยโมก็จะคุยกับเขาตอนนี้เนี่ยนะโมเป็นดาวซัลโวของพรีเมียร์ลีกอังกฤษคนปัจจุบันจากฤดูกาลที่แล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะทุกคนรู้เรื่องนี้อยู่แล้วโมรักฮาลันด์อยู่แล้วแต่ว่าโมเนี่ยเป็นดาวซัลโวเป็นนักเตะที่ดีที่สุดเลยคว้าแชมป์ลีกได้แบบมีสไตล์เป็นของตัวเองด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะกลายเป็นตอนนี้โมเนี่ยต้องออกมาปกป้องตัวเองต่อหน้าสื่อและแฟนบอลทุกคนมันเป็นอย่างนี้ไปได้ยังไงนายจ๋ายักหน้าแล้วก็ยักเอวนั่นคือชุดใหญ่จากโมซาลาห์ นะพังงานนี้บอกเลยมีแต่พังกับพังตอนนี้ choice คือโมไปเล่นอัฟคอนแล้วจะกลับมาลิเวอร์พูลหรือเปล่าเพราะมกราปุ๊บอาจจะปล่อยส่งต่อไปที่ซาอุที่ตะวันออกกลางหรือเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์อะไรก็ว่าไป 2 คืออาร์เนอร์สลอตไปก่อนแล้วโมอยู่ 3 คือไปแม่งทั้งคู่นั่นแหละโมไปด้วยสลอตก็ไปด้วยก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าลิเวอร์พูลจะตัดสินใจไงเพราะเจ๊ดำเท่าที่จำความได้ดูฟุตบอลมาเนี่ยลิเวอร์พูลไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะเต็มที่ก็คือนักเตะย้ายออกจากสโมสรไปแล้วแล้วก็ไปพูดลับหลังไปพูดกับสื่อนั้นสื่อนี้โจมตีสโมสรบ้างก็ว่าไปแต่ตราบใดที่ผู้เล่น คนนั้นสวมเสื้อทีมสโมสรนั้นๆแล้วพูดถึงทีมในแง่ลบหรือพูดถึงผู้จัดการทีมในแง่ลบอันนี้ลิเวอร์พูลไม่เคยเกิดขึ้นอย่างแมนยูไนเต็ดเรายังเห็นนะก่อนหน้านี้ก็พูดกันไปเรื่องนะรู้กันอยู่แล้วเรื่อง Cr7 ตอนนั้นหลายคนบอกโอ้โหคริสเตียโนโรนัลโดทำถูกเนี่ยยูไนเต็ดมีปัญหาอย่างนั้นอย่างนี้แล้วมา drop เขาเป็นตัวสำรองได้ไงไม่เห็นค่าของเขาความเป็น world class อย่างนี้กลับกันพอเป็นบังโมทุกคนด่าบังโมบอกว่า <laughs> ทำไมทำแบบนี้อ่ะเห็นไหมสองมาตรฐานนะทีนี้นะซึ่งตรงนี้เจ๊ดำก็ไม่เห็นด้วยอยู่แล้วกับการกระทำของบังโมแบบนี้เนาะเพียงแต่ว่าอาร์เนอ สล็อตก็ทำไม่ถูกในหลายๆเรื่องเหมือนกันนะเนาะถ้าเกิดโมซาร่าแย่กว่าผู้เล่นที่ลงสนามไปมันก็อีกเรื่องหนึ่งแต่นี่เขาก็ไม่ได้ดูแย่กว่าโอเคละฟอร์มตกมันเกิดขึ้นได้ในวัย 33 34 ปีนะเนาะเพียงแต่ว่ามันก็คงมีเรื่องราวที่มากกว่านั้นที่เจ๊ดำเคยพูดไว้ว่าห้องแต่งตัวลิเวอร์พูลมันไม่ปกติตั้งแต่แพ้มาในช่วงหลังๆเนี่ยแล้วก็เกิดขึ้นแบบนี้จริงๆนั่นเองอ้าวเดี๋ยวรอติดตามต่อไปแล้วกันว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงแต่ล่าสุดเจ๊ดำไปเช็คข่าวมาผ่าน The Athletic เนี่ยเขาบอกเพิ่มเติมว่าตอนนี้อาร์เนอร์เดอะฮันเนอร์สล็อตเนี่ยนะเตรียมตัวแจ้งไปยังบอร์ดบริหารแล้วว่าให้ปรับเงินโมซาร่าแล้วก็ drop ออกจากทีมจนกว่าเขาจะไปเล่นในแอฟริกาคัพออฟเนชั่นเลยนั่นเองนะจ๊ะนั่นทำให้เกมกลางสัปดาห์นี้ในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกสล็อตไม่อยากให้มีชื่อโมซาร่าเช่นเดียวกับเกมนัดสุดสัปดาห์ที่เจอกับไบรตันก็ไม่อยากให้มีชื่อโมซาร่าอยู่ในทีมด้วยนั่นเองนะจ๊ะเป็นการลงโทษนั่นเองอ่ะรอดูแล้วกันดูทรงแบบนี้นะวุ่นวายหนักกว่าเดิมลิเวอร์พูลนะบอร์ดบริหารนี่ก็ต้องดูถ้าสล็อตอยู่โมก็ต้องไปแต่สล็อตอยู่เนี่ยสภาพแบบนี้ฟอร์มการเล่นแบบนี้วิธีการแบบนี้แฟนๆก็ไม่ค่อยโอเคช่วงหลังเพราะนั้นตอนนี้ แหมโอกาสเด้งคู่มีสูงเหมือนกันนะจ๊ะทีนี้พอโมซาร่าออกมาพูดแบบนี้ปั๊บเนี่ยตำนานลิเวอร์พูลอย่างแดนนี่เมอร์ฟี่เนี่ยนะอดีตกองกลางของพวกพี่พรีเนี่ยก็ออกมามองเลยบอกว่าโมซาร่าเนี่ยเป็นคนที่ใช้ไม่ได้ทำทุกอย่างเนี่ยเห็นแก่ตัวนะแล้วก็กลายเป็นว่าสิ่งที่เขาให้สัมภาษณ์ตำหนิทั้งสโมสรตำหนิทั้งอาร์เนอร์หรือฮันเนอร์สล็อตเนี่ยถือเป็นเรื่องที่รับไม่ได้นั่นเองนะจ๊ะโดยแดนนี่เมอร์ฟี่เนี่ยพูดกับรายการ Match of the Day ไว้แบบนี้นะเขาบอกว่า เมอร์ว่าถ้าเกิดคนเรามันจะโมโหอารมณ์เสียหงุดหงิดจิตหงุดเงี้ยวผิดหวังอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะกับการนั่งเป็นตัวสำรองเนี่ยก็แค่ไปบอกกุนซือปะเคาะห้องกุนซือที่ห้องทำงานหรือไม่ก็นัดคุยกับบอร์ดบริหารไปเลยนะจะทำอะไรก็ได้ทำไปเพื่อระบายความอัดอั้นตันตูดเนี่ยนะแต่พูดแบบนี้ปั๊บอ่ะมันเป็นการสร้างปัญหาให้กับทีมด้วยอาร์เนอร์สล็อตก็มีปัญหาอยู่แล้วแล้วกลายเป็นว่าตอนนี้เพิ่มปัญหาเข้าไปอีกทุกสิ่งทุกอย่างที่โมซาร่าพูดมาเนี่ยมันเป็นการเห็นแก่ตัวเหมือนเขาเนี่ยนะทำให้เรื่องนี้เป็นเรื่องของเขาคนเดียวจะทำแบบนี้ได้ยังไงทำไม่ได้ไม่ว่าเราจะเห็นด้วยกับบังโมหรือไม่เห็นด้วยจะเห็นด้วยกับอาร์เนอร์สล็อตหรือไม่เห็นด้วยแต่นี่ไม่ใช่วิธีการจัดการเรื่องนี้โอ้โหแดนนี่เมอร์ฟี่ก็ฟาดใส่โมซาร่าให้สักชั่วหนึ่งนั่นเองนะจ๊ะอ่ะรอดูแล้วกันนะไม่รู้ว่ามันจะเละเทะตุ้มเป๊ะสำเร็จตุ้มปุยไปมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าตำนานลิเวอร์พูลเองก็ไม่เห็นด้วยกับการกระทำครั้งนี้ของโมซาร่านั่นเองนะจ๊ะ อ่ะทีนี้ไปดูกันที่อาร์เนอร์เดอะฮันเนอร์สล็อตกันบ้างแล้วนะจ๊ะให้สัมภาษณ์บอกว่ายอมรับเลยการที่ทำให้ทีมเนี่ยนะแต้มหลุดมือไป2คะแนนเนี่ยต้องโทษตัวเองทั้งหมดเลยมันจะเป็นการแก้เกมการวางแท็กติกลงไปหรือแม้แต่ผู้เล่นตอบสนองกับการแข่งขันในเกมที่เสมอกันลีด3-3นั่นเองนะจ๊ะโดยเดอะฮันเนอร์อาร์เนอร์สล็อตเนี่ยนะก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อแบบนี้เขาบอกว่าสวัสดีครับพ่อจ๋าแม่จ๋า บรรดาเดอะคอปทั้งหลายตอนนี้นะครับเนอร์บอกเลยนะครับเนอร์มันไม่ใช่ครั้งแรกเลยครับที่เราทำแต้มหายไปนะครับไม่ใช่ครั้งแรกเลยครับที่เราเสียประตูในช่วงนาทีบาปนะครับเนอร์และก็ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่เราเสียประตูจากลูกตั้งเตะทุกคนรู้ดีนะครับตอนนี้บรรยากาศในห้องแต่งตัวของเราเป็นอย่างไรตอนนำ 2-0 เนี่ยนะครับเนอร์ไม่เคยคิดเลยครับว่าคู่แข่งจะกลับมาได้ลูกจุดโทษมันก็ไม่ใช่จังหวะอันตรายอะไรนะครับแต่กลายเป็นว่าเราทำให้มันเป็นโอกาสของลีดซะอย่างนั้นแหละครับพอกลับมาเป็น 1-2 กลับมาเป็น 2-2 หลังจากนั้นเนี่ยนะครับเราก็มีสปิริตครับเนอกลับมานำได้อีกครั้งหนึ่งเราเหมือนคุมเกมได้นะครับแต่ว่านั่นแหละครับบอลยาวบอล2ที่เราควบคุมไม่ได้นะครับรวมไปถึงลูกตั้งเตะในช่วงท้ายเกมนั่นคือสิ่งที่สะท้อนฤดูกาลนี้ของพวกเรานะครับเนอคนที่ต้องรับผิดชอบคือใครพวกเราทุกคนเนี่ยแหละครับที่ปล่อยให้มันเกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นครับเนอพ่อจ๋าแม่จ๋าเนอเสียใจเหลือเกินนั่นคืออาร์เนอร์เดอะฮันเนอร์สล็อตให้สัมภาษณ์หลังจบเกมแบบนี้ก็เหมือนจะยอมรับไกลๆแหละนะว่าสภาพนี้เข็นไม่ขึ้นขุนไม่ไปใดๆทั้งสิ้นแล้วนะเพราะว่านำเขาโดนเขาตีเสมอนำเขาได้ใหม่ก็โดนเขาตีเสมออีกนะแล้วก็เป็นการเสียประตูด้วยวิธีการที่โดนอยู่เป็นประจำในช่วงหลังนั่นเองนะจ๊ะอ่ะไปต่อที่โดมินิกเดอะหล่อเหลาอาการโซโบสไลกันบ้างนะจะกองกลางกัปตันทีมชาติฮังการีของวิพรีลิเวอร์พูลเนี่ยนะยอมรับเลยน้ำตาคลอเบ้าเลยบอกว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลเนี่ยเหมือนสูญเสียความมั่นใจและความกระหายในชัยชนะหรือ 3 แต้มนะแล้วก็ปล่อยให้ลีดส์ตามตีเสมอจนจบเกมด้วยเสมอ 3-3 นั่นเองนะจ๊ะโดยโซโบให้สัมภาษณ์หลังจบเกมแบบนี้เขาบอกว่า ดอมก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะเรานำตั้ง 2-0 เราก็คิดว่าเกมมันน่าจะจบแล้วแต่ว่าตอนเนี้ยนะเราเหมือนเราประมาทแล้วเราก็พลาดท่าจริงๆด้วยพอเราเสียจุดโทษเนี่ยลีดส์ก็ฮึดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งก็เป็นการตอบสนองที่ดีแต่นั่นแหละทำไปทำมาเนี่ยดอมบอกเลยว่าดอมไม่แน่ใจนะว่าตอนนี้เรามีสปิริตพอหรือเปล่านะเราพลาดที่ปล่อยเขาตีเสมอได้แต่นั่นแหละดอมก็พูดอะไรมากกว่านี้ไม่ได้หรอกไอ้เรื่องการจัดการสถานการณ์ตอนนี้นะดอมบอกเลยนะว่ามันก็ต้องอยู่ในห้องแต่งตัวแหละไม่ต้องมาพูดกันที่สาธารณะหรอกก็พูดยากเหมือนกันนะตอนนี้เราไม่รู้เราจะไปอยู่ตรงไหนการอยากล้มแชมป์หรืออะไรเนี่ยทุกทีมก็คงจะคิดกับเราแบบนั้นนะตอนนี้เราต้องพยายามตอบสนองให้ได้ทุกคนมีส่วนต้องรับผิดชอบและต้องพิสูจน์ว่าเรากระหายในชัยชนะมากพอเพื่อโลโก้ลิเวอร์พูลของเรานั่นคือโดมินิกโดหล่อเหลาอาการโซโบสไลให้สัมภาษณ์แบบหล่อๆแต่ว่าเสียงเป็นแบบนี้นะประมาณนี้ข้ามไปดูกันที่ทีมลุ้นแชมป์แต่ว่าเล่นไปเล่นมาชักจะรอเพื่อนและสำหรับไอ้เป็นใหญ่แฟนเป็นอย่างอาร์เซนอลของมิเกล อาร์เตต้ากุนซือมาดเข้มนะจ๊ะล่าสุดอาร์เตต้ายอมรับว่าเจ็บปวดมากนะกับการโดนยิงในช่วงนาทีบาปนัดที่แพ้แอสตันวิลล่า 1-2 เนี่ยนะแต่สิ่งนี้จะทำให้เขาเรียนรู้และจะทำให้อาร์เซนอลกลายเป็นทีมที่ดีขึ้นในอนาคตนั่นเองนะจ๊ะอาร์เตต้าสัมภาษณ์หลังจบเกมแบบนี้เขาบอกว่าต้าว่าการแพ้ด้วยจังหวะสุดท้ายของเกมแบบนี้มันเจ็บปวดและมันโคตรน่าผิดหวังเลยนะเราทำทุกอย่างเพื่อที่เป็นผู้ชนะแต่นั่นแหละหลายช่วงในเกมเราไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดโดยเฉพาะจังหวะที่เราได้บอลมาครองเนี่ยนะเราเจอปัญหาอยู่ตลอดเลยนะครึ่งหลังเราก็เล่นดีขึ้นครองเกมได้เหมือนเราจะกลับมาชนะได้แต่นั่นแหละปัญหาเดิมมันเกิดขึ้นอีกเราเปิดพื้นที่แล้วก็เสียบอลในจังหวะที่2เลยแล้วก่อนที่เราจะเสียประตูเนี่ยนะตอนนี้เราต้อง move on เรียนรู้จากเกมนี้นะและนั่นแหละจะทำให้เรากลายเป็นทีมที่ดีขึ้น กุนซือมาดเข้มมิเกล อาร์เตต้าให้สัมภาษณ์แบบนี้ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะอาร์เซนอลเนี่ยนะมีแต้มนำแมนเชสเตอร์ซิตี้รองจ่าฝูงแค่ 2 คะแนนเท่านั้นเองนะจ๊ะไปต่อที่เทรนเนอร์คนอู่ทองอย่างอูไนเอเมรี่กันบ้างแล้วกันนะจ๊ะเฮดโค้ชของแอสตันวิลล่าเนี่ยนะภูมิใจในการพาแอสตันวิลล่าเอาชนะทีมเก่าเขาอย่างไอ้เป็นใหญ่ไฟเป็นอย่างอาร์เซนอลได้ 2-1 นะตอนนี้ขึ้นมาอยู่ top 4 เรียบร้อยนะแต่ยังยืนยันว่าไม่ใช่ทีมลุ้นแชมป์อย่ามากดดันกันซะให้ยากนะจ๊ะดูนะให้สัมภาษณ์แบบนี้หลังจบเกมที่เอาชนะอาร์เซนอล 2-1 นะเขาบอกว่าโอ้โหอูบอกแล้วว่าอูภูมิใจเหลือเกินกับสิ่งที่เราตอบสนองไปเนี่ยการที่เราโฟกัสทุกนัดในลีกรวมไปถึงฟุตบอลยุโรปด้วยเครดิตทั้งหมดเนี่ยมอบให้กับผู้เล่นทุกคนเลยอูแค่ภูมิใจกับผลงานของพวกเขานั่นแหละโมเมนตัมตลอด 90 นาทีที่มันยอดเยี่ยมเหลือเกินหลังจากที่เราเสียประตูไปเนี่ยเราก็สร้างกันใหม่นะสร้างโมเมนตัมกันใหม่หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ครองเกมกดดันเขาใส่ได้แม่แฟนบอลที่วิลล่าปาร์คเนี่ยส่งพลังงานให้เราเหลือเกินละเราก็มั่นใจว่าเราจะชนะได้ทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างและส่วนในเรื่องแชมป์เชิมอะไรไม่ต้องมาพูดถึงกันหรอกพรีเมียร์ลีกเนี่ยเพิ่งเล่นกันมา 14-15 นัดเท่านั้นเองนัดที่ 38นั่นนะเขามาว่ากันมันเป็นเรื่องที่ยากเราไม่ใช่ทีมที่ลุ้นแชมป์ถ้าตอนนี้เป็นนัดที่ 35 แล้วเราอยู่สถานการณ์แบบนี้เราค่อยพูดอีกแบบได้อันนั้นคืออูไนคนอู่ทองเมอรี่ก็บอกแบบนี้ก็ยืนยันชัดเจนว่านัดที่ 14 นัดที่ 15 เนี่ยคุณจะมาเอาอะไรนะกับการลุ้นแชมป์นู่นนัดที่ 38 จบแล้วค่อยว่ากันหรือสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยถ้าเล่นมาถึงนัดที่ 35 แล้ววิลล่าอยู่ใน top 4 เนี่ยเขาอาจจะคิดว่าลุ้นแชมป์ก็เป็นได้นะจ๊ะไว้รอดูอีกยาวๆไปดูกันที่ไรยันแชร์กีกันบ้างแล้วกันนะจ๊ะ playmaker ทีมชาติฝรั่งเศสของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะโอ้โหไขว้นึกว่าพี่ตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อนราโบน่าเปิดให้ฟิลเดอะพ่อบ้านใจกล้าเนี่ยมงประตูเข้าไปเลยนะทำให้แฟนๆเนี่ยยิ้มหวานเป็นน้ำตาลปึกเลยเจ้าตัวก็ happy นะเขาบอกเลยว่าเขาเนี่ยเป็นนักเตะที่ต้องเล่นด้วยความอิสระหรือว่า freedom และจะทำให้แฟนๆมีความสุขนั่นเองนะจ๊ะโดยแชร์กีให้สัมภาษณ์แบบนี้นะเขาบอกว่า แชร์ว่าแชร์ก็เล่นด้วยความอิสระนั่นแหละนะเพราะอะไรชีวิตของแชร์ในการเตะบอลเป็นแบบนี้แชร์อยากให้แฟนๆมีความสุขสนุกแฟนบอลพอใจเมื่อไหร่เนี่ยแชร์ก็ happy ไอการไขว้เปิดเนี่ยหรือราโบน่าหรือบาโลน่าพลิกอะไรเผ็ดๆในเซฟไงคนละอย่างกันนั่นแหละมันเป็นการสร้างสรรค์ของแชร์เองตอนแชร์ทำราโบน่าเนี่ยแชร์ก็ไม่ได้คิดหรอกว่าบอลมันจะไปอยู่ตรงไหนนะแค่อยากจะเปิดบอลเข้าไปให้โดนหัวของเออร์ลิงบราวน์ฮาเลนหรือไม่ฟิลโฟเดนปรากฏว่าวันนี้มันเป็นไปได้ด้วยดีนะแชร์พยายามทำแบบนั้นทุกเกมมาแหละคุณภาพของแชร์คือแบบนี้ศิลปินบนพื้นผิวหญ้านะรวมไปถึงแชร์นะทุ่มเทมาตลอดทั้งสัปดาห์เพื่อจะโชว์ทักษะแบบนี้ให้แฟนๆมีความสุขนะนั่นคือไรยันแชร์กีเขาให้สัมภาษณ์หลังโชว์ราโบน่า assist ไปแบบนี้นะจ๊ะแต่การที่เขาทำแบบนั้นเนี่ยมันไม่ถูกใจเป๊ปเดอะโรคจิตกวาเดียล่ากุนซือสติเฟื่องของรบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นเองแม้ว่าจะถล่มซันเดอร์แลนด์ได้ 3-0 มี assist ลูกไขว้จากไรยันแชกีแต่เป๊ปบอกเลยบอกว่าเป็นคน simply เป็นคนชอบอะไรง่ายๆนะเบเบไม่ต้องไปซับซ้อนเยอะและนักเตะอย่างเลโอเนลเมสซี่ก็ไม่เคยทำอะไรแบบนี้ด้วยพูดถึงจังหวะที่ไรยันแชกีเนี่ยราโมน่าเปิดให้กับฟิลโฟเดนหม่งประตูได้นะจ๊ะโดยโกเดล่าสัมภาษณ์แบบนี้นะเขาบอกว่าสิ่งที่เป๊ปประทับใจสุดเกี่ยวกับน้องแชร์เนี่ยนะมันไม่เกี่ยวกับ skill อะไรเลยนะเพราะว่า ถ้าเป๊ปบอกแบบนี้อย่าโกรธเป๊ปนะเมสซี่ที่เก่งที่สุดในโลกของฟุตบอลเนี่ยเขาจะไม่เคยทำแบบนั้นเลยเอางี้เป๊ปไม่ได้มีปัญหากับลูกเปิดของน้องแชร์นะจะใช้เท้าซ้ายเท้าขวาอะไรก็แล้วแต่มันได้ผลปั๊บมันก็จบมันก็โอเคแต่เป๊ปจะบอกงี้ว่าเป๊ปชอบอะไรที่มันเรียบๆง่ายๆเป๊ปเรียนรู้มาจากเมสซี่ว่าจังหวะแบบเนี้ยมันเป็นจังหวะง่ายๆคุณต้องอย่าทำพลาดเมสซี่ทำเรื่องง่ายๆให้ perfect ได้เนี่ยนะหลังจากนั้นเนี่ยเขาค่อยพยายามเลี้ยงหลบกองหลัง 4-5 คนเป๊ปอยากให้ผู้เล่นของเป๊ปทำเรื่องราวง่ายๆให้มันดีก่อนหลังจากนั้นเนี่ยถ้าคุณมีพวงสวรรค์พรสวรรค์อะไรก็แล้วแต่คุณอยากจะทำอะไรคุณแค่เพิ่มเข้าไปแต่ถ้าคุณทำเรื่องง่ายๆไม่สำเร็จเนี่ยนะมันจะเป็นปัญหาและตลอดอาชีพของรายันแชกีเนี่ยเป๊ปรู้แหละว่าเขาทำตามใจตัวเองมาตลอดแต่นี่คือแมนเชสเตอร์ซิตี้เพราะฉะนั้นเนี่ยนะมึงต้องทำทุกอย่างให้มันง่ายๆนะแล้วคุณจะได้ลงเล่นในสโมสรเนี้ยไปอีกหลายปีโอ้โห นี่จะเป็นทีมอย่างแมนยูไนเต็ดยุคปัจจุบันนะมีใครราโบน่า assist ได้นี่อวยกันแบบคมๆเลยนะไม่ต้องห่วงแต่รายันแชกีทำแบบนี้เจอเป๊ปดุว่าไม่ต้องมาพิเศษเอา basic ก็พอโอ้โหดูเป๊ปดิไปต่อที่เดอะตุ้งติ้งอย่างโทมัสแฟรงค์นะจ๊ะก็ขายเก้าอี้ร้อนไปนิดนึงหลังจากพาพรรคพลังประชากุ๊กกุ๊กไก่ท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ยเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดได้ 2-0 เนี่ยนะแล้วก็เป็นผลงานของชาบิซิโมนนะจ๊ะกองกลางตัวรุกจากไอเบไลป์ซิกที่ซื้อมาแพงเลยนะแฟนๆก็บ่นผลงานไม่ได้เรื่องกันงี้ปรากฏว่ากลายเป็นเกมที่ชนะเบรนท์ฟอร์ดที่ชาบิซิโมนทำได้ดีมากๆนะจ๊ะโทมัสแฟรงค์ให้สัมภาษณ์แบบนี้เขาบอกว่าโทรบอกเลยนะหลังจากผ่านเกมหนักมาหลายเกมวันนี้ที่เราชนะเบรนท์ฟอร์ดทีมเก่าของโทเนี่ยนะ <laughs> มันสมบูรณ์แบบมากเลยอ่ะการเปลี่ยนจากรับเป็นรุกเนี่ยพูดถึงรับรุกแล้วโทเปรี้ยวปากนะจังหวะการเล่นด้านกว้างอะไรแบบนี้การ pressing มันสำคัญมากเลยอ่ะนะโดยเฉพาะเนี่ยนะน้องโมนเนี่ยนะแม่เป็นมืออาชีพเหลือเกินอ่ะเขาเป็นมืออาชีพแบบ24ชั่วโมงตลอดทั้งวันเลยนะความมุ่งมั่นของเขาตอนนี้มันเริ่มผลิดอกออกผลแล้วว่าและเขากับเพื่อนร่วมทีมก็เริ่มเล่นเข้ากันแล้วทุกอย่างลงตัว เป๊ะเวอร์นั่นคือโทมัสแฟรงค์เดอะตุ้งติ้งพูดถึงชาบีซิโมนไว้แบบนี้นะจ๊ะอ้าวไปดูถึงอีกหนึ่งคนที่แม่เจ็บไม่รู้จักจำทำผิดแล้วผิดเล่าซ้ำซากนะหลายคนก็ถามว่าอีฟบิซูมาเนี่ยกองกลางตัวรับของท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ยทำผิดกี่ครั้งจะดำบอกเลยนะแค่2ครั้งก็คือครั้งแล้วครั้งเล่าเฮ้ผิดอยู่นั่นแหละล่าสุดเดอะซันเนี่ยนะจ๊ะออกมาเนี่ยนะมีคลิปวิดีโอของบิซูมาที่เจ้าตัวเนี่ยนะใช้ลูกโป่งหรือว่าเขาเรียกว่าไนตรัสออกไซด์หรือว่า hippie crack นะซึ่งเป็นเขาเรียกนะสูดดมแก๊สหัวเราะที่ผ่านจากลูกโป่งเนี่ยนะเป็นครั้งที่2แล้วปีที่แล้วก็ทำไปทีนึงนะเจอลุงแอนช์ปอตเดโคกลูเฮ้ปอตเดโคกลูพักงานไปครั้งนี้เอาอีกแล้ว เพราะที่เกาะอังกฤษเนี่ยเขาบอกว่าเป็นความผิดทางอาญาในสหราชอาณาจักรนะจ๊ะตั้งแต่ปี 2023 การครอบครองอาจส่งผลให้มีโทษจำคุก 2 ปีสำหรับไอ้ hippie crack นั่นเองนะโดยล่าสุดเนี่ยโฆษกสโมสรท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ยออกมาแถลงการสั้นๆเขาบอกว่าตอนนี้สโมสรกำลังตรวจสอบเรื่องนี้อยู่และจะจัดการเรื่องนี้ในฐานะเรื่องราวภายในสโมสรหรือพูดสั้นคือพวกมึงไม่ต้องเสือก ไม่ใช่ขนาดนั้นเขาบอกว่าจะตัดสินกันภายในและจะลงโทษจะเป็นความลับและเดี๋ยวจะบอกสาธารณชนว่ามันเกิดอะไรขึ้นจริงหรือไม่จริงยังไงอีบิซูมารอแล้วกันดูทรงแล้วแม่น่าจะหมดอนาคตนะจ๊ะไปดูอีกหนึ่งคนนะที่ไม่ชินเลยกับการเป็นตัวสำรองนะหลังจากที่เจอแวงซองเดอะบริษัทกอมปานีกุนซือจอมเฮียบของบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยนะ drop ในเกมที่บาเยิร์นถล่มสตุตการ์ด 5-0 นั่นคือลงเป็นตัวสำรองแต่ก็ยังยิงแฮตทริกได้เว้ยเจ้าตัวยอมรับว่าไม่ชินนะโดยแฮร์รี่เคนได้สัมภาษณ์หลังจบเกมแบบนี้เขาบอกว่าจริงๆแล้วเคนก็ไม่ค่อยคุ้นหรอกนะกับการที่ต้องเริ่มต้นมานั่งสำรองนะมันก็มีบ้างแหละนะเคนเข้าใจได้โค้ชก็บอกกับเคนว่าอยากให้เคน save พลังไว้พอสุดท้ายลงมาในช่วงครึ่งชั่วโมงเนี่ยนะแม่เคนกับเพื่อน2-3คนนี่ก็ฟิตปึงฟิตปังเราก็ยิงประตูเพิ่มกันได้แล้วผ่านเกมหนักมาตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมานะเอาเป็นว่าสุดท้ายแล้วเราก็สดกว่าแล้วก็ปิดบัญชีได้แบบหมดจดเลยนั่นคือแฮร์รี่เดอะเฮอริเคนก็ไม่ชินแต่ไม่ได้ไม่พอใจนะสุดท้ายแล้วแวงซองคอมพานีก็อธิบายให้เคนฟังว่าเฮ้ยที่ไม่ส่งลงเป็นตัวจริงเพราะมึงพักบ้างเล่นสัก30นาทีแล้วเอาความสดลงไปแล้วก็ยิงแฮตทริกได้ใช่อย่างนั้นน่ะไปดูกันที่เดอะบอลน้ำตาตื้นอย่างฮันซี่ฟลิกนะจ๊ะเทรนเนอร์จอมโฮเนี่ยนะของบาร์เซโลนาทีมและมหาการเงินเนี่ยก็ออกมาชื่นชมผลงานของเด็กยะลาลามีนยามาลนะจ๊ะว่าจับมาเล่นเป็น playmaker กล้วยแน่ playmaker แล้วก็ทำผลงานได้ดีในเกมที่เอาชนะเรอัลเบติสไป5-3นั่นเองนะจ๊ะโดยฮันซี่ฟลิกให้สัมภาษณ์แบบนี้เขาบอกว่า จริงๆแล้ว ฮันบอกเลยนะว่า น้องบ่าวอะเล่นดีมากเลยอะนะในตำแหน่ง playmaker แล้วทำตามแท็กติกหมดเลยรุกก็ดีรับก็ดี เราอะ แต่ไม่ได้ซ้อมเข้าตรงนี้เลยแต่น้องบ่าวเนี่ยมันฉลาดมากเลย อ่านเกมได้ดีคุมพื้นที่ก็ยอดเยี่ยมเนี่ยเจ๋งมากเลยเกมรับก็ทำได้เกมรุกนี่ไม่ต้องห่วงอยู่แล้วก็เป็นมืออาชีพสุดๆตอนนี้นะ <laughs> น้องบ่าวเนี่ยเติบโตและพัฒนาขึ้นเยอะเลย <laughs> นั่นคือเดอะบ่อน้ำตาตื้นฮันซี่ฟลิกเขาพูดถึงน้องบ่าวลามีนยามาไว้แบบนี้นะจ๊ะปิดท้ายที่เรื่องราวที่เจ๊ดำอ่านแล้ว ถ้าเจ๊ดำเป็นประธานฟีฟ่านะเจ๊ดำจะเรียกผู้เกี่ยวข้องมาแล้วเบิร์ดกะโหลกก็ 4-5 ทีนะจานี่อินฟานติโน่เนี่ยประธานฟีฟ่าเนี่ยต้องออกมาขอโทษเลโอเนลสกาโลนี่นะจ๊ะกุนซือของทัพฟ้าขาวทีมชาติอาร์เจนตินาแชมป์โลกปี 2022 ที่กาตาร์เนี่ยนะเพราะอะไรในงานจับสลากฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายเนี่ยนะสกาโลนี่ได้รับเกียรติให้เชิญถ้วยฟีฟ่าเวิลด์คัพเนี่ยขึ้นไปตั้งบนแท่นในพิธีการจับสลากแต่ทีมงานของฟีฟ่าที่จัดงานหรือ organize ก็แล้วแต่เนี่ยบังคับให้สกาโลนี่ใส่ถุงมือเพราะกลัวเดี๋ยวไอ้ถ้วยมันจะเป็นรูปเป็นรอยนิ้วมือเป็นอะไรเงี้ยแล้วก็ไปวางสกาโลนี่ก็ตกใจว่าเฮ้ยกูเป็นแชมป์โลกกูพาทีมอาร์เจนได้แชมป์โลกกูชูมาแล้วไม่รู้กี่ร้อยทีเลยเนี่ยกูเอาไปกอดนอนอยู่ด้วยเนี่ยนะกลายเป็นว่าหลังจากนั้นอีกหนึ่งวันเนี่ยงานอีกวันนึงเนี่ยอินฟานติโน่เนี่ยประธานฟีฟ่าต้องออกมาขอโทษเลยเขาบอกแบบนี้ว่า อินต้องขอโทษพี่สกาด้วยนะขอโทษแทนฟีฟ่าด้วยอินก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าใครทำเรื่องนี้นะมันพูดตรงๆนะคนที่เป็นแชมป์โลกถือถ้วยได้อยู่แล้วเพราะนั้นอินขอโทษด้วยอินไม่รู้จริงน่าตกใจมากๆเลยอาจจะเป็นเพราะว่าพอคุณได้แชมป์โลกแล้วคุณอาจจะหน้าเด็กมั้งคนเลยจำคุณไม่ได้อ้าวไปพูดติดตลกซะอย่างนั้นซึ่ง เรื่องนี้เจ๊ดำเชื่อว่า organize คนที่จัดงานหรือแม้แต่ทีมงานของฟีฟ่าน่าจะโดนจานนี่อินฟานติโนเฉ่งแน่นอนเพราะว่ามีอย่างที่ไหนวะกุนซือโค้ชที่เขาพาทีมอาร์เจนตินาคว้าแชมป์โลกไปบังคับเขาให้ใส่ถุงมือเพื่อเอาถ้วยแชมป์โลกขึ้นไปตั้งบนปรำพิธีเงี้ยเหรอใช้ได้ที่ไหนอย่างน้อยที่สุดคุณต้องรู้สิว่าแขก VIP เทรนเนอร์ของแต่ละชาติผู้เล่นซูเปอร์สตาร์ของแต่ละทีมเป็นใครเพื่อได้ป้องกันความเสียหายในการทำงานแบบนี้นั่นเองนะจ๊ะอันนี้เป็นข่าวที่องค์กรระดับโลกอย่างฟีฟ่ายังพลาดได้เพราะนั้นการจัดซีเกมในบ้านเราจะพลาดแค่ไหนก็คงไม่เป็นไรละมั้ง และนี่คือเรื่องของเราเซาซีในเช้าวันจันทร์เริ่มต้นสัปดาห์กันแบบยิ้มกว้างๆสดใสแบบนี้นะจ๊ะอย่าลืมนะรักกันชอบกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไปเยอะติดตามเจ๊ดำได้ทุกแพลตฟอร์มที่เห็นด้านหน้าตรงนี้เลยนะยี่หล่อทุกคนนะเอ้าเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่ก็อวยพรอวยชัยกันเหมือนเดิมนะจ๊ะขอให้พวกแกมีความสุขมากๆแล้วกันสัปดาห์นี้ขอให้เป็นอีกหนึ่งสัปดาห์ที่ดียอดเยี่ยมของพวกแกเลยเนาะใครเจอเรื่องดีๆอยู่แบ่งปันสิ่งเหล่านั้นความรู้สึกดีๆรอยยิ้มนะน้ำจิตน้ำใจทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเผื่อแผ่คนรอบข้างบ้างใครเจอเรื่องยากๆอยู่เนี่ยนะก็แชร์กับคนที่ไว้ใจได้คนที่เรารักคนที่รักเราเผื่อไอ้ความทุกข์เหล่านั้นมันจะเบาบางลงบ้างเนาะแล้วก็สู้ไปด้วยกันเจ๊ดำมั่นใจอยู่แล้วพวกแกเก่งเสมอและอีกหลอดของฉันนะจ๊ะขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะแล้วกลับมาเจอกันใหม่กับเรื่องเล่าเซ้าซี้สวัสดีไปเว้ย